คนมีเงินไม่ get คน get ไม่มีเงิน ครับ
<laughs> อืมอืมอืมครับ
สภาพเมืองไทยเป็นอย่างนั้นนะก็คือเอ่อรัฐรัฐหน่วยงานรัฐนะครับผมไม่พูดถึงแค่เมืองแล้วกันครับหน่วยงานรัฐหลายๆครั้งเป็นคน host เทศกาลเองในในเมืองไทยอยู่อยู่เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมใช้คำนี้แล้วกันคือโอเคในในแง่ความชอบไม่ชอบมันก็อาจจะเป็นรสนิยมส่วนตัวนะแต่ว่า
อืม
ความกดดันของหน่วยงานรัฐในการจัดงานเทศกาลมันไม่มันมันไม่เหมือนกับเอกชนจัดเอง
ครับ
นะคือสมมติรัฐบาลนะครับหรือหน่วยงานรัฐจัดเทศกาลแล้วเขาเฟลคนไม่ได้มาเยอะสมมตินะฮะคนไม่ได้มาเยอะหรือว่าเอ่อหรือว่ามันออกมาแล้วก็แปลกๆทำทำไมกันแน่นะอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแน่ใจก็มันก็อาจจะตอบโจทย์เอ่อ
อืม
เค พี ไอ บางอย่างที่เขาเซตกันขึ้นมาเอง
อืม
ใช่ไหมครับเช่นว่าอ่าเราได้เราทำงานตามจุดประสงค์นี้แล้วนะเออเราใช้งบประมาณหมดนะเราเอ่อทำตรงระยะเวลาไม่เลทไม่เกินนะจบตรง เค พี ไอ สำนักงบโอเคก็ fine ไม่ได้มีความกดดันอะไรนี่นะแต่แต่คือคือถ้าเอกชนไปทำอย่างนั้นบ้างแล้วแล้วคนน้อยอ่ะคือเราเจ๊งนะเจ๊งคือโดนฟ้องร้อง
อืม
เจ๊งจริง
นู่นนี่เออเจ๊งอ่ะคือดังนั้นความกดดันใช่คือคือความกดดันของเรียกว่าเอ่อหน่วยงานเอกชนเวลาจัดเทศกาลกับหน่วยงานรัฐเวลาจัดเทศกาลมัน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 ต่างกันเยอะครับเอ่อ
เจ๊งจริง เป็นหนี้จริง ครับ
แล้วพอด้วยความกดดันที่ต่างกันเนี่ยผมคิดว่าเนื้อหามันก็จะออกมาต่างกันเยอะนะฮะ
แต่แต่สิ่งที่ผมสงสัยคือว่าสมมติว่าต้อมเป็นคุณคุณต้อมเป็นเอกชน แล้วจะไปจัดใน festival ในเมืองเนี่ย ความร่วมมือที่ได้รับจากเมืองเนี่ย มันอยู่ในระดับที่มากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
อยู่อยู่ที่ว่าอยู่ที่ส่วนไหนของเมืองฮะเอ่อครับ
<laughs>
คือแต่ละเขตเขามีวิธีของเขาฮะ
เอาเหรอฮะ
เออใช่ใช่ใช่แต่ละสอนอด้วยมีมีสไตล์ของเขาเอง
อ๋อ <laughs>
ขยายความได้ไหมฮะ
คืออันนี้คือคือเราเข้าใจแหละนะฮะแต่ว่าแต่ว่าอยากจะให้คุณต้อมพูดในเวที่สบายใจที่จะพูดนะครับ
ครับ
คือคือผมกำลังมองว่าอย่างนี้ครับคุณต้อมเมื่อกี้เราคุยกันว่าอย่างสมมติเรายกตัวอย่าง Primavera Sound ในบาร์เซโลนาเนี่ยเมืองเขาลงมาเต็มตัวเลยนะเขามาช่วยสนับสนุนเงินขาดเขาช่วยอ่ะสมมติตัวอย่างเนี่ยไหมฮะเมืองไทยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ นอกจากว่าสปอนเซอร์หรือเปล่า หรือว่าจะจัดแล้วมันจัดง่ายจัดยากมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่จะ in kind ครับใช้คำนี้นะไม่ใช่ in cash
in kind ใช่ไหมฮะ แล้วเขาคายกับเราไหมอ่ะเขาช่วยเราไหมหรือว่าเขาขวางเราหรือว่ายังไงครับ
ก็ เอาเอาโลโก้ฉันไปแล้วก็เอาโลโก้ฉันไปอ้างได้ประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อเอาโลโก้ไปขายได้ใช่ไหมครับ
แถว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 นั้นครับแต่ว่า
แต่เรื่องเงินนี้ไม่เคยสนับสนุนเลย
ยากมากฮะแล้วแล้วถูก vision ผิดด้วยคือบางทีเรียกว่าเออโอเคให้งานดูงานเติบโตขึ้น
ยากมากใช่ไหม
แทนที่โดย vision โอเคงั้นเราสนับสนุนเพิ่มขึ้นดีกว่าเพราะว่างานเขาเติบโตขึ้นเออพองานเติบโตขึ้นงั้นเราสนับสนุนน้อยลงดีกว่าเพราะงานเขาน่าจะอยู่ได้แล้วนะ
อ้าว เวร
มันก็มันกลายเป็นอย่างนั้นไปมีมัน
อืม
อืม
มีมี vision นี้เกิดขึ้นนะฮะ
อันอันนั้นจริง
ใช่ไหม เออ ของ ของอ้นเจอยังไงบ้างครับ ในการในฐานะคุณผู้จัดเนี่ย ในแง่ความร่วมมือของภาครัฐ หรือนโยบายของภาครัฐที่มาสนับสนุนเรื่องของการจัดเทศกาลนะครับ
อืม
ครับ
ผม ผมต้องย้อนถามพี่ด้วงก่อนนะแหละว่าว่า
ครับ
อ่าเมืองแต่ละเมืองจะมาช่วยเราได้ยังไงในเมื่อ ในเมื่อกลไกรัฐหรือกลไกระบบราชการ
อืม
มันมันไม่ได้เอื้อฮะ
อืม
คือ คือผมเข้าใจระบบราชการประเทศไทยนะอ้น แต่นี้เรากำลังพูดแบบให้เห็น
ใช่ใช่ใช่ คือ
ให้เขาเห็นโลกภายนอกที่กว้างใหญ่เนี่ยว่าโลกภายนอกเมืองอื่นเนี่ยเขาช่วย
อ่า
เพราะว่าทำไมไหมฮะ เขาลงทุนกับเรา ห้า ล้านบาท แต่มีคนมาร่วมงานเรา แล้วนำรายได้มาร้อยร้อยกว่าล้านเนี่ยผมว่า
อ่าอ่าอ่า ผมอธิบาย
ประเทศอื่นเนี่ยเขามองเห็นไง อืม
อ่า
อืม
อธิอธิบายพี่ด้วงอย่างนี้ก็ได้ครับคือคือกลไกระบบราชการของไทยเนี่ยอ่าผู้ว่า
ครับ
ผู้ว่าผู้ว่าคือคนจากส่วนกลางถูกไหม
อืม
ครับ
แต่ว่าการรวมศูนย์อำนาจเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่ส่วนกลางอยู่
อืม
แล้ว
อืม
งบ ที่จะเอากระจายออกมาฮะ
อืม
คือมันมันมันไม่ได้ออกตามผู้ว่ามาด้วยเพราะว่า ผู้ว่าก็เป็นคนจากส่วนกลางของมหาดไทยถูกไหม ที่มันไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
อืม อืม
อืม
ของคนในพื้นที่นั้นๆว่ามีมีอยู่ที่จังหวัดแต่ละจังหวัดอ่ะมันมีวาระของมันถูกไหมฮะ
ครับ ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่าโปรเจกต์อะไรแต่ละโปรเจกต์ที่เขาจะสร้างหรือเขาจะอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เอื้อในการดึงงบออกมา พี่พี่ดวงพี่ดวงคิดภาพออกถูกไหม
คิด คิดออก ผมออกเข้าใจเลยครับผมฮะ
เออคือคือคือนั่นแหละฮะด้วยด้วยความที่ เรียกว่าอะไรเดียว จัดงานมาจัดงานมาหกครั้งที่ขอนแก่นนะฮะเราพยายาม หาหาสปอนที่มันเป็น คนในพื้นที่เหมือนกันนะพี่
อืม อืม
เรียกเรียกว่าพยายามแบบพยายามมากอะแต่ว่าไม่ไม่ไม่เคยได้เลย
อืม ก็แปลว่าหน่วยงานของรัฐเมืองหรือ
เอ้ย
city เนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้ามาสนับสนุนโดยตรงในการ คือเขามองไม่เห็นภาพตรงนี้ว่า ถ้าฉันหยอดเงินให้แก เอ่อ ห้าล้านบาท แต่แกจะเอารายได้เข้ามาให้เมืองฉันอีก ยี่สิบ ล้านบาท อันนี้เขามองไม่เห็นใช่ไหม
แค่เขาอนุญาต
มองมองมองไม่เห็นครับ
แค่เขาอนุญาตให้จัดนี่ก็ถือว่าเป็นบุญของพวกผมแล้วพี่
เหรอฮะ อ๋อ อืม
ไม่แต่ว่าแต่ว่าอย่างเช่นขอนแก่นเนี่ยมันมีแบบท้องถิ่นเนี่ยมันมีอบจเนี่ยที่เขาจะทำ
คือผม
อ่า
รถไฟรางเบาก็ดูมีวิสัยทัศน์เนี่ย
จริงๆนั่นแหละฮะที่ที่ ที่จะพูดคืออบจมาจากการเลือกตั้งถูกไหม
อืม
อบจแต่ละจังหวัดมาจากการเลือกตั้งซึ่งอ่า ส่วนที่มาจากการเลือกตั้งอะฮะเขาก็ต้องพยายาม พยายามสร้างสร้างตัวเองให้เขาได้
ฐานเสียง
ใช่อะไรประมาณนั้นแล้วก็
อืม
อ่ามองว่าผมมองว่างานเราอาจจะยังไม่ทัดกับ
อืม
เขามากจนถึงเขาจะเอาเงินตรงนั้นมามามาแบ่งให้เรามากกว่า
อืม
อืม
สิ่งสิ่งสิ่งที่ผมจริงๆอยากไหนๆพี่ด้วงเลือกพูดถึงประเด็นนี้มานะครับสิ่งที่
ครับ
จริงผมอยากจะแนะนำให้ให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องมองอ่ะเอ่อผมคิดว่าเป็นอย่างนี้ฮะคือผมผมยกตัวอย่างงานผมเองก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆสิ่งนี้ไม่ได้ apply ที่งานผมเองงานอื่นๆบางทีผลลัพธ์เยอะกว่าผมด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ
เอ่อ Awakening Bangkok เนี่ยจริงๆมีมีการศึกษาเรื่อง economic impact ครับว่ามันมี economic impact กับกับเมืองเท่าไหร่กันแน่นะครับ
อืม
เอ่อเอ่อทางทาง
ครับ
ที เซ เนี่ยเขาเขาช่วยให้ study ตรงนี้มาว่าเออเอาเอาหน่วยงาน research มา research เลยมันออกมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทประมาณนะครับหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาท
อืม
อืม
ตีเป็นตีเป็นเอ่อเงินภาษีเนี่ยมันก็จะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท
อืม
อืม
นะครับซึ่งเอ่อ let's say นะครับ ที เซ ช่วยผมสักประมาณเกือบเกือบล้านหนึ่งเออถ้าเกิดสมมติเขาช่วยผมล้านหนึ่งเงินภาษีที่มันกลับไปสู่ประเทศอ่ะมันคือสิบห้าล้านบาท
อืม อืม
นั่นนั่นแปลว่าทุกๆหนึ่งบาทที่คุณ
อืม
spend คุณกำลังได้ return สิบห้าเท่าคืนสู่ประเทศนะ
อืม
อืม
เออคือคืออย่างน้อยโมเดลเนี้ยมันควรจะอยู่ในหัวของผู้ที่กำหนดนโยบายในใน
อืม
ครับ
ประเทศนี้หน่อยครับว่าว่ามันไม่ใช่ cost มันเป็น investment
อืม
อืม
มันเป็น investment
ที่มันจะกลับไป เออมันเป็น investment ที่มันจะกลับไปที่ภาษีอยู่ดีซึ่งและไอ้ไอ้หนึ่งต่อสิบห้าเมื่อกี้ไม่ใช่งานผมงานเดียวด้วยผมให้เอางานคนอื่นที่เต้นอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าดีไม่ดี return สูงกว่าผมเยอะเลยอ่ะไอ้ไอ้หนึ่งบาทที่
เกิน
invest ไปได้เมืองได้กลับไปเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
คือคือวันนี้วันนี้เขาใหญ่ต้องเรียกว่าเป็นหนี้บุญคุณ Big Mountain ขนาดไหนอ่ะจัดมากี่แล้วกี่ปีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับ แต่ แต่ผม ผมรู้สึกว่าอย่างนี้ครับ อันนี้ในมุมมองของความเป็นจริงอะนะฮะ คุณแชมป์ฮะ นอกจากว่าภาครัฐเนี่ยจะยังไม่เข้าใจ economic ของ festival แล้วเนี่ยนะฮะ คือเขาไม่เข้าใจว่าเงื่อนไขของ อ่า เศรษฐกิจของ festival คืออะไรแล้วเนี่ยนะครับ เขายังสร้างอุปสรรคขึ้นมาเยอะเหมือนกัน อันนั้นนี่เราพูดถึงสภาพจริงนะฮะ ในปัจจุบันก็โอเคเรา เราอาจจะมี เอ่อ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีบรรยากาศของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็มีคนเอ่อผู้เป็นแคนดิเดตนะฮะ หลายคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องการจัดเทศกาล ซึ่งนี้เราก็ได้ยินกันหลายคนนะฮะ แล้วก็เราก็มองโอเค เราก็มองว่าการจัดเทศกาลเนี่ยน่าจะเป็นงานที่เป็นสิ่งที่อยู่ในระดับของนโยบายนะฮะ ของคนที่จะมาบริหารเมืองนะ นี่ก็เป็นอันนึงที่เป็นมุมมองที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ความอึดอัดของคนที่พยายามที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจพวกนี้มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับอ้นอันนี้พยายามไปที่อ้นนะครับ
อืม
เพราะคิดว่าอ้นน่าจะตอบได้ดีนะฮะ มัน มันมีอุปสรรคของภาครัฐอะไรบ้างครับ ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ เอ่อ ผู้ที่พยายามจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรื่อง festival เนี่ยมันอึดอัด
อืม
หรือว่าทำไม่สะดวกทำยากทำหากินยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงก็
คือนอกจากรัฐจะไม่เก็ตแล้วเนี่ยเขาเขาเป็นอุปสรรคอะไรอีกฮะ
เอ
เออ เป็นอุปสรรค่ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อมันมันก็ต้องย้อนย้อนไปอีกอะฮะคือในเมื่อรัฐไม่ให้ทุนสนับสนุนเรา
ครับ
แล้วทีเนี้ยผู้จัดส่วนใหญ่จะได้ทุนสนับสนุนมาจากที่ไหน
อืม
อือฮึ
ซึ่งซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ของของคนจัดอะฮะก็คือ สุรา
อ่า
แอลกอฮอล์ต่าง
อืมอืม
สปอนเซอร์อ่ะ
ๆแล้วพอใช่สปอนเซอร์มันมาจากสุราแอลกอฮอล์ต่างๆแล้วมันมันก็ตีกลับมาที่งานอีกว่า กฎหมายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นู่นนั่นนี่หรือ กฎหมายเกี่ยวกับการจำกัดอายุ
อืม
คนเข้าร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
เออมันมันจะไปแฝงอยู่กับอะไรพวกนั้นมากกว่า
จริงๆจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนที่จัด festival เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายถูกไหมอ้น
ก็ถูกพี่
มันก็ทำถูกกฎหมายแล้วแล้วกังวลอะไรวะ
ก็ อำนาจรัฐอะพี่
เหรอฮะ
เอ่อบวกบวกบวกกับอีกเรื่องหนึ่งคือศีลธรรมอันดีฮะ
อืม อ๋อเรื่องเสียงไม่ทำมันดี
อ่าใช่ใช่
ครับครับ
แต่แต่ว่าศีลธรรมมันดีกับเมื่อเทียบกับรายได้ของของเมืองหรือของรัฐที่จะได้เนี่ยมันมัน value กันไม่ได้เลยเหรอฮะคือคือผมกำลังมองว่าเนี่ยแชมป์นี่คือปัญหาของประเทศเรานะฮะคือประเทศเราเป็นประเทศที่แบบหน้าบางมากนะฮะทุกอย่างต้องดูดี
อืม เป็นประเทศคนดี
เป็นประเทศคนดีนะครับแต่ว่าไม่มีจะกินกันอยู่แล้วนะฮะจะใช้คำว่าไม่มีจะแดกก็เกรงใจแขกทั้งสองท่านนะครับแต่ก็พูดไปแล้วนะฮะแต่ก็ไม่มีจะกินกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังแบบรักษาหน้ากันไว้แบบดูดีนะครับจริงๆจริงๆเรื่องนี้ผมว่าพูดพูดได้นะอ้นจริงๆแล้วผมว่าเผอิญอย่างผมเองก็เคยจัดงานอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะก็มีเวลาจัดในพื้นที่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะฮะแต่ไปจัดนอกพื้นที่อะไรเนี่ยมีปัญหาทุกทีเลยนะครับเราจะต้องแบบจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางนะครับค่าคุ้มครองต่างๆเนี่ยเป็นหลักเรียกว่าเป็นจำนวนเยอะเหมือนกันนะใช่ไหมอืม
ผมว่า ว่ามันมันจ่ายกันจนเป็นเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้จัดปกติมันจ่ายกันจนเป็นนิสัยเป็นความเคยชินไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ควรจ่ายด้วยซ้ำอะพี่
อืม
ต่อให้เราทำถูกกฎหมายทุกอย่างแต่เรา
ครับ
เราก็ยังต้องเรียกว่าอะไรอะ จ่ายเพื่อเป็นค่าอำนวยความสะดวกพี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมน่าจะเข้าใจใช่ไหม
ค่าค่ามาเฟียครับพูดตรงๆก็ได้ฮะ
ค่ามาเฟียนะฮะครับ
อ่า จริงๆจริงๆจริงๆถ้า อ่าพูดให้ซอฟต์ๆมันมันก็นั่นแหละครับจ่ายค่าอำนวยความสะดวกต่าง
อืม
จริงๆจริงๆพูดได้นะอ้น
แบบค่ารักษาความปลอดภัยอย่างนี้ไหมฮะแบบส่ง
ไม่ไม่เลยมันไถเงินกันดื้อเลยคือคือผมเนี่ยผมเองก็เคยจัดเทส
เนี่ย
festival คือจัดงานอีเวนต์อันหนึ่งนะไม่ใช่ festival เป็นการจัดงานอีเวนต์หนึ่งในช่วงยุคสมัยคสช เนี่ยไหม
ๆอืม
ซึ่งก็เวรกรรมที่ใช่เองเลยคือไปจัดช่วงคสชคือคสชเขายังปกครองประเทศอยู่แล้วไปจัดเนี่ยนอกเราจะไปจ่ายคนที่เราต้องจ่ายกันเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยต้องไปจ่ายคสชด้วยนะแชมป์คือเขาก็แบบว่า
อ๋อไปดูว่า
เขาขอด้วยเขาเนี่ยเขามานั่งประชุมกับผมเนี่ยเขาบอกขอด้วยคสชขอด้วยเนี่ยขอได้เอาไปเนี่ยหกแสนไถไปนะฮะงานเล็กๆเนี่ยไม่กี่ตังเนี่ยไถไปหกแสนอันนี้คือผมก็โดนกับตัวเองเหมือนกันคือผมว่าอันเนี้ยที่เราพูดได้ว่าเป็นคสชเพราะเขาไม่มีแล้วไงนะเราพูดได้
อ๋อเขาไม่มีแล้วเหรอฮะ
หมดหมด เออไม่มีแล้วมันพูดได้แต่หน่วยงานอื่นเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาอะนะฮะครับแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอันนึงที่เป็นอุปสรรคกับแชมป์ที่ทำให้การพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจของ festival เนี่ยมันมันไม่เดินหน้าไปได้เท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ก็พูดถึงสภาพปัจจุบันเนอะอุปสรรคต่างๆที่เราเจออยู่วันนี้นะครับ
คนคนคนมีตังค์ไม่ get เนี่ยฮะเอ่อสองแง่ครับ
ครับ
เอ่อแง่แง่หนึ่งคือพอเขาไม่ get เขาไม่ support โอเคใช่ครับอีก
อืม
อืม
แง่หนึ่งคือเขาไม่ get แต่เขานึกว่าเขา get
อืม
แล้วเขาก็จัดเองใหญ่ๆ
อ๋อ อันเนี้ยตัวปัญหา
แล้วมันก็
อ๋อ
แล้วก็มันก็ไม่ work เอาซะเลยอ่ะ
อันนี้ดูจะเป็นตัวปัญหาที่สุด
คือคืออย่างนี้ฮะผม
คือภาครัฐจัดเองอะว่าง่าย
อืม
ใช่ใช่คือผมผมมักจะมีคำพูดเนี้ยที่ผมมันพูดพูดทีเล่นแต่แต่คิดจริงสุดๆเลยนะฮะคือเมืองไทยมันจะเจริญกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินที่รัฐพยายามจัดงานตัวเองเนี่ย
อืม
ตั้งเป็นกองทุน
อืม
อืมอืมอืม
แล้วแล้วคุณ support คนที่เอกชนที่เขาจัดดีๆคุณเอา
คนที่เขาทำเป็น เออ
อืม
เงินคุณเอาเงินสักครึ่งหนึ่งที่คุณจัดเทศกาลอะไรก็ไม่รู้ในพัทยาไปสปอนเซอร์ Wonderfruit ไหมนักท่องเที่ยวโคตรเยอะเลย
อืม
อืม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 
อืม
เอออะไรอย่างนั้นนะฮะคือคือคุณอย่านึกว่าคุณจะทำ Wonderfruit เองได้อะ
ใช่ใช่จริงๆ Wonderfruit นี่ก็เป็น festival หนึ่งที่น่าสนใจมากใช่ไหมต้อมใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็คือว่าเป็น festival ของเอ่อของกลุ่มคนไทยนะฮะที่เขาทำแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนเป็นฝรั่งเยอะแหละนะครับวันเทศกาลมันก็ออกมาดูฝรั่งฝรั่งหน่อยจริงๆคนที่ทำคือคุณพีทนะฮะแล้วแกก็ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อแกนะครับแต่ว่าก็ผมก็ผมรู้สึกชื่นชมแกมากนะฮะคือแกก็เป็นคนหนึ่งที่ไป Burning Man เหมือนกันเหมือนที่ผมไปแล้วก็ได้รับ inspiration จาก Burning Man มาเยอะนะครับแกก็พยายามจะทำ festival ที่เป็น Art and Music Festival นะฮะแล้วก็เอ่อเป็นเทศกาลที่ก่อนถึงช่วงโควิดเนี่ยเป็นเทศกาลที่คนในภูมิภาคพูดถึงแล้วนะฮะคือคนในภูมิภาคเนี่ยคือผมมีเพื่อนอยู่มาเลเซียสิงคโปร์เอ่อแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะทุกคนก็ตั้งเป้าเลยว่าโอเคช่วงปลายปีเนี่ยจะต้องมา Wonderfruit แล้วคือเป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรู้แล้วว่ามันจะมี
อืม
festival นี้แล้วทุกคนก็ตั้งเป้าจะมาเหมือนสงกรานต์เลยอะนะคนที่อยู่ใน Music Industry Art Industry เนี่ยทุกคนก็จะมาไอ้ไอ้ Wonderfruit เนี่ยนะครับที่ที่จัดที่ที่พัทยาเนี่ยนะครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วผมก็คงไม่สามารถจะพูดแทนคนจัดได้นะว่าเขาโดนปัญหาอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้อมพูดบอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเขาจัดแล้วมันทำได้ดีนะฮะทำไมเมืองไม่ recognize เขาหรือไม่สปอนเซอร์เขาล่ะใช่ไหมฮะโดยการ
อืม
support ในเรื่องของ infrastructure logistics หรือว่าให้เงินสนับสนุนเขาก็ดีเพื่อให้ดึงนักท่องเที่ยวมาที่พัทยาเพิ่มขึ้นใช่ไหมหรือว่ามันในละแวกใกล้เคียงชลบุรีเลยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมคิดว่าต้อมพยายามจะบอกว่าแทนที่พยายามจะจัดอะไรขึ้นมาแข่งกับเขาเนี่ยนะฮะซึ่งผมไม่รู้จัดหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเอาเงินไปสนับสนุนคนที่เขาทำอยู่แล้วแล้วทำเป็นดีกว่าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม